อันนี้อะไรวะ มัน โอ้เหลืออีกของอีกกี่อย่างเลย อย่างสุดท้ายแล้วแหละมั้ง เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ผมแก้วในช่อง Daily Life วันนี้เรามากับรายการใหม่ที่ เพิ่งคิดชื่อได้เมื่อกี้ ขอตั้งชื่อรายการนี้ว่า Daily รีวิว V <laughs> ทำไมชื่อมันดูตลกจัง เอาว่าเอาชื่อรายการนั่นแหละ ก็จะรายการนี้ก็จะเกี่ยวกับการรีวิวของ ที่เกี่ยวกับ VTuber นะครับ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่า Daily รีวิว V ใช่ ซึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไม่มีอะไรทำ คือคือช่องมันจะร้างไปแล้วก็ ก็ได้พัสดุมาจาก VTuber ก็ก็เลยมาแกะ ครั้งนี้ก็ได้ได้มาอีกก็เลย เอามาแกะกันอีก เออเอาเป็นว่าเข้าเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า มาเรามาเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาแกะพัสดุจาก คุณ @MAEMUURU โดยชิ้นนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ผมสั่งมา ต่างจากครั้งที่แล้วที่เป็นเอ่อกิจกรรมนะครับ อันนี้จะเป็น เป็นอะไรวะ อ๋อใช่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  ชิ้นนี้ก็จะเป็น Good Debut ของคุณ @MAEMUURU ที่เปิดขายตั้งแต่ มิถุนามิมิถุนาถึงกรกฎาคมซึ่งตอนนี้ กันยาแล้วครับ ของเพิ่งมาส่ง ใช่ เชื่อไหมว่าผมผมลืมไปแล้ว ใช่ กลับมาก็งง พัสดุอะไรวะ พัสดุของใคร ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้สั่งของนะ ก็มาเจอตรงนี้ครับว่าเขียนว่า @MAEMUURU ก็เลยแบบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง สั่งไปจนลืมอันว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า โดย Good Debut ของคุณ @MAEMUURU ราคาถูกมากแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ใช่ ผมหมดไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรมั่ง แต่ก็จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็เขียนไว้หน้ากู๊ดอยู่แล้วเนาะ แกะรีวิวให้ดูกันดีกว่าว่ามันจะน่ารักแค่ไหน ว่าเหมาะกับการซื้อไหม ผมว่าน่าจะน่ารักมากๆเลยอะ เออ แกะอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะ แกะกัน ก็ถ้าเกิดใครอยากได้สินค้าของคุณ @MAEMUURU นะครับ ก็ ก็รอครั้งหน้า เพราะว่าอันนี้เขาเขาปิดไปแล้ว <laughs> ก็รอครั้งหน้า บอกเลยว่ามีอีกแน่นอน น่ารักด้วย เก็บเงินกันไว้เลย อย่าลืมมากดติดตามคุณ @MAEMUURU ด้วย เดี๋ยวทิ้ง ช่องการติดตามไว้ที่นี่ แต่ตอนนี้ขอ ขอตัวแกะแป๊บนึง <laughs> ขอตัวแกะแป๊บนึง เออ ตัดเอาดีกว่า มา เราได้กรรไกรมาแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูกัน เออ เห็นผมระวังนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมอยากจะเก็บให้มันอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุด อ่านี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ขยะตรงนี้ก่อน ชิ้นนี้ก็เป็นคลิปคลิปอุ้ย เปิดมาก็น่ารักเลยอ่ะ ชึบปึ๊บดึงไม่ออก ดึงไม่ออก โอเคหมดละ นี่กล่องก็แพ็คมาอย่างนี้เลยทุกคนน่ารักมาก เนี่ยทุกคนดูดูดูคุณ MAEMUURU น่ารักมะ น่ารักก็อย่าลืมไปติดตามด้วยคราวหน้ามีโกอย่าลืมซื้อของคุณ MAEMUURU ด้วยน่ารัก อันนี้ขายขายสุดๆเพราะว่าชอบ อุ้ยทุกคนเขาปิดล็อกมาอย่างเงี้ย ไม่อยากแกะเลยอันนึงต้องค่อยๆลอกสินะ ชื้อ ชื้อ เอ้ยดีแกะได้ เอาแปะไว้ตรงนี้ อ่าน่ารักมากเลย คุณ MAEMUURU กับแมว ที่อยู่หน้าตู้จดหมาย อ่ะเดี๋ยว ขอโทษครับพอดีไม่ได้ดูเฟรมกล้องเลยเมื่อกี้โอเคโอเคมา มาเปิดดูกันเลยสาม สองหนึ่ง ทาดา น่ารัก อุ้ยทุกคนดูดูดู อันนี้เป็นเข็มกลัดที่ นุ่มมากอุ้ย น่ารักคนดูนุ่มมาก หายใจไม่ทัน มานุ่มมากทุกคน คราวหน้ามีจัดอีกแน่นอนทุกคนดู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 น่ารักปะมันน่ารักปะ อืม ต่อไปเป็นพวงกุญแจ ว้าวไม่รู้กระต่าย อันนี้หน้าตาเหมือน ซี อี โอ เลย <laughs> หน้าตาเหมือน ซี อี โอ เลยอะ นี่ครับเป็นพวงกุญแจอะคริลิก ต่อไปต่อไป เหลืออีกกี่ชิ้นวะเหลืออีกโอ้ สองสามชิ้นนะครับอันนี้เป็น เป็นเอ่อสสแตมเออสแตม นี่เป็นสแตม กับเอ่อสติกเกอร์ด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่าขายแค่สแตมหรอกเหรอ ผมก็จำไม่ได้ ขอแกะดูก่อน มันไม่ค่อยอยากแกะเลยอะแต่แต่อยากรู้ว่ามันคืออะไร อ่านี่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  นี่นะ อ๋อ อ๋ออันนี้ก็สติกอ๋อ เป็นสแตมแบบนี้กับสแตมแผ่นใหญ่ แล้วก็มีสติกเกอร์ MAEMUURU อันจิ๋วมาด้วยเดี๋ยวนะ โอเคเอาออกมาดูกัน เอาออกมา ออกมาสิ โอเคอันนี้วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวกลับเข้าไปข้างใน ชึบ นี่ครับเป็นสแตม หกลาย หกลายที่น่ารักมาก นี่ ใครถ้าเกิดเขามีขายก็ใครจะซื้อไปติดห้องก็ได้ แต่ผมแน่นอนว่า ผมไม่ติดแน่นอน เพราะผมมีอยู่แค่อันเดียว เอาจริงๆก็อยากสั่งสองอันนะ แต่ไม่มีตังค์ อืม นี่เป็น MAEMUURU อัน โอ้ย MAEMUURU อันจิ๋วหนึ่งอันกับ อันนี้สามชิ้น เป็นอันเดียวกับหน้ากล่องเลย ใช่ไหม ใช่ เป็นลายเดียวกัน ใช้สติกเกอร์ เท่ากับว่าเราได้สแตมมาทั้งหมดหกดวง สแตมที่เป็นอันใหญ่สามดวง แล้วก็สติกเกอร์ MAEMUURU อีกหนึ่งดวง เออ ลำบากจังเลย ชึบ ปิดให้เข้าที่เหมือนเดิม เอาละชิ้นต่อไปเป็น เมมูล เอ่อ เมมูรุการ์ด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้เขาเรียกอะไรอะ อะไร อะไรการ์ด เอ่อ ขอนึกแป๊บนึง อ๋อ โอเค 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 เขา เขาเรียกขับการ์ด เป็นขับการ์ดของคุณ MAEMUURU นะครับ มาในซองแบบนี้เลย แล้วเหมือนเขามีสติกเกอร์ให้ด้วยเหรอ โอ้ โอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็น เอ่อ ภาพโพลารอยด์หรือเปล่า เขาเรียกกันหรือเปล่า จำไม่ได้ เนี่ยทุกคน ที่เขา โอ้ย ลองลองลอง เนี่ยเนี่ย ที่ข้างหลังมันจะเป็นลายๆอย่างเงี้ย เขาเรียกโพลารอยด์ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ พูดผิดขออภัยนะครับ เอาไว้ก่อนนี้ ไม่รู้ขับการ์ด เฮ้ย มันมาไป เฮ้ย เป็นเหมือนบัตรเลย แข็งมาก เฮ้ย อืม กลิ่นหอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้มาเป็นบัตรเลย เฮ้ย อันนี้มาเป็นบัตรเลย สวย ปกติเคยเห็นแต่ที่มันจะเป็นแบบ อ๋อ ขอเช็คนะ มันจะเป็นแบบไม่ใช่เหมือนบัตรอ่ะ มีบางอันที่เคยได้แล้วมัน มันไม่เหมือนบัตร มันจะนิ่มๆ ไม่เหมือนบัตร แต่อันนี้มันเป็นแบบเหมือนบัตรแท้ๆเลยอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี ผมชอบ นี่นะครับ เป็นชื่อ เออ เดี๋ยว ขอโทษครับ เมื่อกี้ลืมดูกล้อง ชื่อ MAEMUURU birthday ยี่สิบเอ็ด June อันนี้อะไรวะ สัญชาติ อ๋อ ไทย เดบิวต์ เจ็ด June โอเค นี่ครับผม ข้างหลังจะเป็นช่องทางการติดตามนะครับ แคปไปได้นะครับ ไปค้นหาได้ ถ้าเกิดใครขี้เกียจเปิดดูใต้คลิป อืม ประมาณนี้ ไปดูของชิ้นต่อไป ฟืบ อันนี้อะไรวะ มัน โอ้ เหลืออีกของอีกกี่อย่างเลย อย่างสุดท้ายแล้วแหละมั้ง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย มามามาดูมาดู นี่ อันนี้เป็น เป็นอะไรวะ โอ้ย เห็นหน้าเราไหมน่ะ ไม่เห็นหรอก กล้องบังอยู่ ไม่กล้าแกะเลยอ่ะ เอามาแกะกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไร เมื่อกี้ก็ไปเปิดดูมัน ของเยอะกว่าที่คิดนะ ผมบอกเลย ตอนแรกเปิดดูผมว่ามัน มีแค่ไม่กี่อย่างนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร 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 โอ้
ยินดีได้รู้จักกับทุกคนนะคะ
เมื่อกี้มีเสียงอะไรขออภัยนะครับ พอดีว่า พอดีว่าเปิดเปิด บี จี เอ็ม ไว้แล้ว แล้วมันไปเล่นคลิปอื่น มันหมด อ่ะ มาดูกัน อันนี้คืออะไร เรื่องเมื่อกี้ช่างมัน อุ้ย อันนี้เป็นของพิเศษ อ่ะ ผมลืมบอกไป คนที่สั่ง เอ่อ ก่อนเดือนกรกฎาคม ใครที่สั่งภายในเดือน เอ่อ จูน มิถุนายน ใครที่สั่งภายในเดือนมิถุนา เราจะได้เป็นของพิเศษก็คือ โปสการ์ดวันเกิด อันนี้ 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 อันนี้วันเกิด ใช่ อยู่ในของแถม หรือโปสการ์ดธรรมดาวะ โปสการ์ดธรรมดาต้องอันนี้ดิ อันนี้เป็นของแถมสำ- สำหรับวันเกิด นี่ นี่โปสการ์ดวันเกิดเนี่ย ขอโทษครับ ผมลืมดูกล้องอีกแล้ว ขอบคุณที่พา MAEMUURU ไปเลี้ยงนะ อุ้ย น่ารัก นี่ โอ้ เก็บเข้าซอง เอาแหละ ชมความน่ารักแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แล้วก็อยู่ในซองนี้ไปตลอดกาล เพราะกลัว เพราะกลัวมันเปื้อน ชึบ มาดูชิ้นต่อไปเป็น นี่เป็นโปสการ์ด โปสการ์ดขนาด สี่คูณหก เฮ้ย ว้าว น่ารักมากทุกคน เฮ้ย โอ้ กลิ่น กลิ่นคือ เอ่อ ไฟดับ ขออภัย โอเคครับ ขอโทษด้วยเมื่อกี้ พอดีว่า เอ่อ โคมไฟแบตหมดก็เลยไปเสียบมาละ นี่เป็นโปสการ์ดคือ โอ้โห ทุกคนดูมันสวยมากอ่ะ อันนี้น่ารัก สวย กลิ่น อธิบายไงดี มันเป็นกลิ่นอะไรที่แบบ ใหม่ เป็นกลิ่นที่ใหม่มาก กลิ่นแบบของความใหม่อ่ะ มันไม่ได้หอมอ่ะ มันก็ไม่ได้เหม็นนะ เอ่อ ผมไม่รู้จะให้อธิบายกลิ่นยังไงดี เดี๋ยวนะ เรารีวิวเราต้องอธิบายกลิ่นมันด้วยเหรอวะ เออ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าใครเคย เอ่อ ติดวอลเปเปอร์ที่ผนังบ้านบ้างอ่ะ กลิ่นเหมือนอันนั้นเลย ตอนลอกกาวอ่ะ นี่น่ารัก <sighs> เหลืออะไรอีก ผมว่าครบแล้วนะ เหลืออะไรวะ ตอนนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย หรือ หรือว่า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เราคือสิบคนแรกที่สั่ง เอ้ย สิบคนหรือยี่สิบคน สิบคนดิ เขาบอกว่าสิบคนแรกที่สั่งจะได้เป็นจดหมายพิเศษด้วย ว้าว เรามาดูจดหมายกันดีกว่า ให้ทุกคนดูสแตมป์ที่เขาใช้ สวยมาก น่ารักอะ เป็นลายจดหมายแล้วก็เขียนว่าอะไรเนี่ย Smile อ่ะ ใครอ่านออก อ่าน อ่านให้ฟังหน่อย อ่านไม่ออก ผมไม่เก่งอังกฤษ เรามาแกะกันดีกว่า เฮ้ย แกะง่ายไม่ขาด ชึบ เป็นจดหมาย ชึบ ว้าว น่ารักมาก ให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเก็บไปอ่านคนเดียว ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Good Debut ของคุณ @MAEMUURU ซึ่งแน่นอนว่าทุกอย่างน่ารัก ผมเชื่อว่าทุกคนที่ไม่ได้สั่งน่าจะอยากได้ ไม่ต้องห่วงครับ เชื่อผมว่าเดี๋ยวเขาก็มีมาขายอีกแน่นอน ของน่ารักอย่างนี้ อย่าลืมไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่อง @MAEMUURU นี่แปะไว้ให้ละ ไปติดตามเลยเผื่อเขาแบบมีกุ้นมาขายอีก คนจะได้ซื้อ
ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามกันนะ น่ารักขนาดนี้ไม่ติดตามไม่ได้แล้ว